อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะ ถ้าใครรู้สึกว่าคลิปวิดีโอที่โพสต์ออกไปแล้ว ยอดหัวใจเป็นศูนย์ยอดคอมเมนต์ไม่มี หรือแม้แต่ยอดต่างๆ ที่อยู่ด้านข้างนี้ไม่มีนะหรือเพื่อนของเราไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับเราเลย เราลืมกดปุ่มนี้อยู่หรือเปล่าคะ ก่อนที่จะไปฟังกดทุกปุ่มที่อยู่ด้านข้าง เริ่มตั้งแต่นะคะ กดหัวใจ กดบวกติดตาม กดหัวใจ กดคอมเมนต์สร้างสรรค์ กด repost ได้ repost นะคะ กดบันทึกได้ยิ่งดีค่ะ เพราะว่าจะได้เอาไว้ดูย้อนหลังได้เลยนะคะ และที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดข้างบนค่ะ คือกระดิ่งนะคะ ที่อยู่หน้าช่องของคุณตี้จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ สาระดีๆ ที่เป็นความรู้ในการปั้นช่อง TikTok ของคุณนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าใครกดแล้วไปดูเลยค่ะ ว่าเราจะต้องไปกดปุ่มไหนกันบ้าง ไปเลยค่ะ เพื่อนๆของเราหลายๆคนตั้งแต่เข้ามาใน TikTok หรือว่าโหลด TikTok เข้ามาใหม่ๆนะคะ มีความรู้สึกว่าเวลาเราโพสต์คลิปออกไป คลิปของเราเป็นศูนย์นะคะ ยอดหัวใจเป็นศูนย์ ยอดกดแชร์ก็เป็นศูนย์ แม้แต่เพื่อนๆที่จะมากดคอมเมนต์ก็ยังไม่เห็นรู้สึกน้อยใจนะคะ คุณนะคะ ลืมกดปุ่มนี้หรือเปล่า หรือลืมไปตั้งค่าระบบของหลังบ้านของ TikTok หรือเปล่า เรามาดูกันค่ะทุกคนไปเริ่มที่หน้าโปรไฟล์ของเรากันเลยค่ะ ทุกคนคะเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วไปกดที่ขีด3ขีดข้างบนขวามือนะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ พอเรากดขีด3ขีดแล้วนะคะ เราก็มากดการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวค่ะ เรากดเข้าไปได้เลยค่ะ ทุกคนยังกดตามมาอยู่ใช่ไหมคะ หลังจากที่เรากดการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวแล้วนะคะ เราก็มากดตรงนี้ได้เลยค่ะทุกคนนะคะ ไปที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวที่มีลูกศรชี้ไปตรงนี้ค่ะ กดตามมานะคะ เดี๋ยวคุณตี้จะพาทุกคนไปตั้งค่าระบบหลังบ้านของ TikTok กันค่ะ เรามาเริ่มกันตรงนี้นะคะ ทุกคนนะสังเกตว่าข้างบนจะมีคำว่าการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะคะ ข้างบนนะคะ กดให้เป็นสีเทานะคะ ส่วนขอบแถบข้างล่าง กดให้เป็นสีฟ้าตามนี้เลยนะคะ มาที่หน้านี้ต่อเลยค่ะทุกคนนะคะ เรานะคะสไลด์ขึ้นมานะคะ มาดูที่คำตั้งค่าความคิดเห็นนะคะ หัวข้อต่างๆ ที่เรามีอยู่ทุกข้อเลยนะคะ ไปกดให้เป็นสาธารณะก็คือให้เป็นทุกคนแบบนี้นั่นเองค่ะ เป็นการเปิดค่าการมองเห็น ให้ทุกคนที่เขามาเห็นคลิปของเรา ได้เห็นคลิปของเราทุกคนไม่ใช่เฉพาะฉันนะคะ เราเริ่มตั้งค่าตั้งแต่ตรงนี้กันได้เลยค่ะ ตามด้วยหน้านี้นะคะ ถัดจากนั้นมานะคะ เราก็ไปกดมุมนี้เลยค่ะทุกคน กดเข้าตรงนี้นะคะ ตรงแถบด้านบนกดให้เป็นสีเทานะแถบด้านล่างก็กดให้เป็นสีเทา ส่วนตรงกลางก็สำคัญค่ะทุกคนคะกดส่วนตรงกลางนะคะ หรือว่ากรอบตรงกลางที่คุณตี้ได้ใส่ไว้ให้นะคะ กดตามมาเลยค่ะ แล้วเราไปดูค่ะ ไปตั้งค่าตรงจุดนี้กันค่ะ กดตามมาก็จะมาขึ้นหน้านี้นะคะ ทุกคนนะคะ กดตั้งค่าทีละหัวข้อนะคะ หัวข้อที่1นะคะเนื้อหาที่เหมาะสมหรือก้าวร้าว ก็ไปกดให้เป็นอัตโนมัติเนาะคำหยาบหรือคำด่านะคะ ให้เป็นอัตโนมัติ โฆษณาและสแปมก็ให้เป็นอัตโนมัตินะคะ เห็นไหมคะทุกคนนะเรามาตั้งค่าพื้นฐานของ TikTok ได้แล้วนะคะ ทีนี้ก็อยู่ที่คุณแล้วค่ะนะคะคุณจะพัฒนาคอนเทนต์ของคุณนะคะ หรือว่าทำคลิปวิดีโอออกมาในแต่ละวันให้ประโยชน์กับผู้คนหรือเปล่า ถ้าเราทำประโยชน์นะคะ แล้วก็คนที่เข้ามาดูคลิปเราได้ประโยชน์กลับไปเพื่อนของเราก็จะมากดใจเม้นแชร์ repost คลิปนะคะ โดยเฉพาะคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดใจเม้นแชร์ให้คุณตี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์หาเพื่อนๆของเราให้เพื่อนๆของเราได้มาตั้งค่าระบบหลังบ้านของ TikTok นะคะ จะได้ไปในถูกทิศถูกทาง แล้วคลิปวิดีโอของเราก็จะวิ่งได้ โดยมีตัวช่วยนั่นก็คือ AI ของ TikTok นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เราทำแค่นี้นะคะ เราก็สามารถที่อยู่ใน TikTok ได้อย่างมีความสุขแล้วค่ะ ที่สำคัญข้อหนึ่งนะคะ เราอย่าลืมไปดูกฎเกณฑ์ชุมชนของ TikTok ทั้งหมดนะคะ เขามีอะไรบ้างในแต่ละวัน อย่าลืมไปอัปเดตกันนะคะทุกคนนะคลิปนี้มีประโยชน์นะ อย่าลืมกดแชร์กดบันทึกไว้นะคะ เราไปดูเจอกันคลิปหน้า ใครอยากจะได้ความรู้แบบนี้กดโบติดตามคุณตี้ไว้นะคะ